ส่วนใหญ่แล้วอ่ะคนทั่วไปอ่ะเขาจะไม่ค่อยคุ้นชินกับการโดรนถ่ายรูป พอได้กล้อง GR ในขนาดที่มันไม่ใหญ่มาก มันก็เลยเป็นมิตรกับคนที่เอาโดรนถ่าย ด้วยครับ แต่ไฟล์มันก็ค่อนข้างจะใช้งานได้อย่างมาปริ้นภาพสีถ่ายทอดสีได้ดีไฟล์ดีครับ
เราจะเริ่มสังเกตจากตรงไหนอะค่ะ มันเลยทำให้การถ่าย street มันรู้สึกว่ามันได้ถูกโฟกัส แล้วมันมีการช่างสังเกตแล้วก็ได้ภาพที่ มันแบบที่เราคิดไว้ในหัวก่อนที่เราจะกดชัตเตอร์ได้ดีขึ้น
ก็คืออยากให้ทุกคนเห็นว่ามันเป็นกล้องที่สามารถ ถ่ายอะไรก็ได้และใช้ได้ทุกวันแค่นั้น
ประทับใจจริงๆแล้วประทับใจหลายเรื่อง ก็ทั้งเจ้าหน้าที่ แล้วก็เพื่อนๆ แล้วก็ วิทยากร ก็ได้ความรู้ จากวิทยากรเยอะมาก
ติดตัวไปตลอดทุกเวลานะครับ ก็คล่องตัวมากสะดวกเหมือนเป็นอย่างที่ผมเคยบอกว่ามันเหมือนเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของเรานะครับสำหรับคนชอบถ่ายรูปมันสะดวกมากๆ แล้วก็จุดเด่นของมันก็คือเรื่องของคุณภาพครับไฟล์สวยมาก
นะครับก็รู้สึกอบอุ่นมากนะครับก็คือกลับมาก็จะเจอพี่ๆเก่าๆคนเดิมที่คุ้นเคยกันอยู่นะครับแล้วก็รู้สึกว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยณตอนนี้ก็คือกลุ่มคนที่นิยมใช้กล้องของ GR เนี่ยก็มีเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับก็รู้สึกว่าประทับใจมากเลยครับ
ผมถึงบอกว่าคำว่ากล้องเนี่ยคือเครื่องมือ ถ้าคุณเลือกใช้ให้ถูกเลือกใช้ให้เป็นเหมาะกับมันพาง่ายคุณสมบัติสูง เราก็สร้างงานศิลปะได้ทุกรูปแบบ ในลักษณะภาพถ่ายเช่นกัน
ความรู้ที่วิทยากรแต่ละคนให้มามันมีประโยชน์มากครับ มันทำให้เราคลิกบางอย่างจากที่เราใช้กล้องอยู่แล้ว แล้ว มันเหมือนยังขาดความรู้บางอย่าง มันก็ได้ความรู้จากวิทยากรมาช่วยเติมเต็มให้มากขึ้นครับ โดยเฉพาะอย่างวันนี้ที่เป็นคลาสสุดท้ายมันก็แบบ ตอบคำถามที่เราแบบสงสัยในการใช้กล้อง Ricoh มาระยะหนึ่งว่า มันมีทริคอะไรที่จะถ่ายช็อตแบบนี้ได้ง่ายขึ้นไหม วันนี้ก็ได้คำตอบ